ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth
เอาเป็นว่าข่าวต่อไปดีกว่า
ส่องความน่ารักของพระเอกหนุ่มคนนี้บ้าง อีกหนึ่งมุมที่หลายคนยังเข้าไม่ถึง
ค่ะ
เรานำมาฝากกัน
อืม
เขาชอบแมวมาก
กับหนุ่มคนันี้
ไม่ต วแมวตัวแมวไม่ใช่ไอ้แมว
เออเขาชอบแมว
ชอบแมวเออ
กับพี่แอนดริวเกสันเองเดี๋ยวเรามีภาพให้ดูด้วยนะคะ นี่เขาบอกว่าพี่แอนดริวเนี่ยนะคะอีกหนึ่งพระเอกที่สถาปนาตัวเองเลย
เออ สถาปนาเลยเหรอ
เขาใช้คำนี้เลยนะบอกว่าเป็นทาสแมว
<laughs> เออ
อัพลงอัพภาพแต่ละรูปเนี่ยเห็นไหมก็จะถ่ายกันน้องแมวดูน่ารักมากคุณ
อืมเขาบอกว่ากลับมาเรียกเสียงกรี๊ดสาวๆ
นะ
ด้วยลุคหล่อเท่ แล้วก็รอยยิ้มกว้างๆอีกครั้งสำหรับแอนดรูว์ เกร็กสันพระเอกสุดหล่อนะครับ
อืม
ที่ตอนนี้เนี่ยกลับมารับงานละครเยอะขึ้น ตามคำเรียกร้องตามเสียงเรียกร้องของแฟนคลับนั่นเองที่บ่นคิดถึงกันแบบไม่หยุดเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขากำลังมีผลงานละครอย่างละครเรื่องวิมานเมขลา
ค่ะ
เออที่เพิ่ง on air ไปกระแสดีมากเลยทีเดียว
อืม ส่วนแฟนๆที่เอ่อเข้าไปตามส่องอินสตาแกรมของคุณแอนดริวนะคะบอกว่าจะได้เห็นภาพเจ้าตัวนี้นะคะที่หล่อแล้วเนี่ยยังแบบมีการแบบอัพรูปกับน้องแมวคู่ใจคุณนี่เลยเป็นสองตัวนี้นะคะเขาบอกอุ้ยน่ารักมากนะคุณแอนดริวเนี่ยเขามีการเลี้ยงแมวแล้วก็เลี้ยงสุนัขไว้หลายตัวนะคะ
รักแมวเนาะ อืม
ส่วนที่พาเนี่ยพาน้องเนี่ยถ่ายรูปบ่อยๆก็คือจะเป็นแมววิเชียรมาศตาสีฟ้าสองตัวนี้แหละนะโอ้ยเรียกว่าบรรดาสาวๆเนี่ยคุณฟินขึ้นหนักขึ้นไปอีกนะ
อืม อื
คือเป็นผู้ชายหล่อยังไม่พอยังแบบรักสัตว์รักน้องแมวขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย
ม ก็เหมือนฉันแหละ ฉันเป็นคนที่รักสัตว์นะ
เหรอ
จริง บ้านฉันเลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขต้องหกตัวเจ็ดตัวนะ
จริงเหรออุ๊ยบ้านเธอเลี้ยงเยอะจังที่
เลี้ยงแมวอีกสองตัวเลี้ยงนกเลี้ยงเม่น
ที่นครสวรรค์เหรอคะ
เออ
เลี้ยงแม่นี่เหรอคุณแม่เล็กๆใช่ปะ
เลี้ยงเม่น เลี้ยงไปหมดเลย เออ เลี้ยงปลา
เออ เออนั่นละนี่ไงแมวสองตัวเนี้ย
จะเป็นสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์อยู่แล้วที่บ้าน
ใส่เสื้อน่ารักจังเป็นแฝดกันเชียวนะ
ใช่ไหมฮะ
อ่าแฟนๆก็ติดตามกันได้ผ่านทางอินสตาแกรมของคุณแอนดริวเกกสันด้วยกันละกันนะคะ
จ้า
อืม
ไทยไทย Mouth to Mouth
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง